พระเจ้ากำลังพยายามบอกคุณว่าถึงเวลาเป็นเศรษฐีแล้วครับ และบางทีคุณอาจยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพลังงานรอบตัวคุณกำลังขยับเข้ามาใกล้ความมั่งคั่ง มากกว่าที่คุณเคยอยู่มาตลอดทั้งชีวิต ความรู้สึกประหลาดที่เหมือนมีบางอย่างเปลี่ยนไปในตัวคุณช่วงนี้ ความคิดที่เฉียบแหลมขึ้นแบบไม่รู้สาเหตุ หรือแม้แต่ความเงียบลึกๆในใจที่เหมือนกำลังบอกคุณว่า เส้นทางใหม่กำลังเริ่มต้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ เพราะเมื่อความถี่ภายในของคุณเปลี่ยน โลกภายนอกก็เริ่มขยับตาม โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเหมือนเมื่อก่อน และนั่นคือจุดที่พระเจ้าเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนที่สุด ให้คุณเห็นว่าความมั่งคั่งกำลังจะไหลเข้าหาคุณในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันเริ่มจากการที่คุณรู้สึกเหมือนแรงกดดันเก่าๆที่เคยดึงคุณไว้กำลังค่อยๆหลุดออก ความคิดที่เคยติดขัดกำลังปล่อยทาง ประตูที่เคยปิดเหมือนถูกดันให้เปิดทีละน้อย จนคุณเริ่มสงสัยว่าทำไมช่วงนี้อะไรมันดูเข้าที่เข้าทางขึ้นแบบประหลาด ทั้งที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ แต่จริงๆ แล้วคุณได้ทำบางอย่างไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัว คือคุณได้ยอมให้ตัวเองเปลี่ยนภายใน คุณเริ่มคิดแบบคนที่รู้ว่าตัวเองคู่ควร ไม่ใช่คนที่ต้องขอร้องโลกให้เมตตา และเมื่อความเชื่อนี้เริ่มเติบโตขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย มันก็ส่งคลื่นพลังงานออกไปไกลกว่าที่คุณคิดมาก พระเจ้าไม่เคยตอบสนองคำขอของคนที่คิดว่าตัวเองมีค่า แต่พระเจ้าจะวิ่งเข้าหาคนที่ขึ้นความถี่ตรงกับความสมบูรณ์ และตอนนี้คุณคือคนคนนั้นครับ อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม คุณสังเกตไหมครับ ว่าคุณเริ่มดึงดูดคำพูดดีๆ ไอเดียดีๆ คนที่ทำให้คุณมีความหวัง โอกาสเล็กๆ ที่โผล่มาแบบไม่ตั้งใจ หรือแม้แต่ความบังเอิญบางอย่างที่เหมือนถูกจัดฉากขึ้น ให้คุณเดินไปข้างหน้า นั่นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าที่เล่นตลก แต่มันคือการเรียงเส้นพลังงานจากพระเจ้า เพื่อดันคุณเข้าสู่การเป็นผู้รับความมั่งคั่งเต็มรูปแบบ และเมื่อคุณเริ่มรับแรงผลักนี้ สิ่งที่เคยหนักจะเริ่มเบา สิ่งที่เคยไกลจะเริ่มใกล้ สิ่งที่เคยรู้สึกว่าไม่ใช่ของคุณ จะเริ่มกลายเป็นสิ่งที่คุณสัมผัสได้จริง พระเจ้าไม่ได้บอกคุณด้วยเสียง แต่พระองค์บอกผ่านความรู้สึกที่ลึกที่สุดในใจคุณ ความรู้สึกที่ว่า ฉันกำลังจะไปถึงจุดที่ดีกว่านี้ ความรู้สึกที่ไม่มีเหตุผลแต่กลับมั่นคง ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังผลักหลังคุณเบาๆ แล้วบอกว่า เดินต่อไป เงินล้านอยู่ตรงหน้าแล้ว พลังแบบนี้เกิดขึ้นเฉพาะในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้น ไม่ใช่เพราะคุณโชคดี แต่เพราะคุณพร้อมแล้วจริงๆ พร้อมมากกว่าที่คุณเคยเป็นในทุกปีที่ผ่านมา เมื่อหัวใจคุณเปลี่ยน เส้นทางของคุณก็เปลี่ยน และตอนนี้เส้นทางนั้นกำลังมุ่งไปสู่ความมั่งคั่งแบบไม่ย้อนกลับ ถ้าช่องนี้ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ กดติดตามเดี๋ยวนี้ เปิดกระดิ่ง และช่วยแชร์ให้เพื่อนๆ นี่คือพื้นที่สำหรับคนที่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องพยายามฝืน คุณเพียงแค่ยอมรับว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง คุณอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับมากกว่าที่เคย แล้วเมื่อคุณทำแบบนั้น คุณจะเริ่มสังเกตว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามอีกต่อไป แต่มันเริ่มเป็นสิ่งที่หมุนกลับเข้ามาหาคุณเองอย่างเงียบๆ เปรียบเหมือนสายน้ำที่ค่อยๆไหลมารวมเป็นแม่น้ำใหญ่โดยไม่จำเป็นต้องเร่ง เพียงแค่ให้คุณรักษาความถี่ไว้ ความถี่ของความมั่นใจเงียบๆ ความถี่ของความเชื่อที่ไร้การบังคับ ความถี่ของคนที่รู้ว่าพระเจ้าไม่ได้ลืมเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียว พระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้านำความมั่งคั่งมาให้ และไม่ได้แถมความทุกข์ร้อนมาด้วย และนี่คือช่วงที่สำคัญที่สุด ช่วงที่คุณต้องหยุดสงสัยตัวเอง หยุดย้อนกลับไปหาความคิดเก่าที่เคยดึงคุณไว้ เพราะพลังงานใหม่กำลังจะผลิกิดดอกในชีวิตคุณ และถ้าคุณเปิดใจรับมันจริง ๆ เส้นทางแห่งเงินล้านจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ จนคุณเองก็ตกใจกับความเร็วของมัน และเมื่อพลังงานของคุณเริ่มนิ่ง สว่างขึ้นจากภายใน พระเจ้าก็เหมือนจะขยับเข้ามาใกล้คุณว่าขึ้นแบบที่คุณไม่เคยรับรู้มาก่อน มันเหมือนมีแรงบางอย่างที่คอยจัดระเบียบสิ่งรอบตัวคุณให้ตรงตำแหน่งมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะคิดหรือไม่คิด ไม่ว่าคุณจะพยายามหรือไม่พยายามเหมือนเมื่อก่อน กระแสของการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นด้วยตัวมันเอง เหมือนคุณเพียงยืนเฉยๆ แต่โลกกลับขยับเข้ามาในแบบที่คุณต้องการโดยไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลย ความเงียบในใจที่คุณรู้สึกช่วงนี้ ไม่ได้เป็นเพียงความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ใหม่ที่พระเจ้ากำลังเข้ามาเติมเต็มด้วยพลังของความมั่งคั่งที่คุณรอคอยมานาน คุณอาจสังเกตว่าอารมณ์บางอย่างที่เคยทำให้คุณเหนื่อยล้าเริ่มเบาบางลง ความเครียดบางอย่างที่เคยค้างคาใจเริ่มไม่มีอำนาจเหมือนเมื่อก่อน เหมือนคุณกำลังหลุดออกจากร่องอารมณ์เก่าโดยไม่ต้องพยายามบังคับอะไรเลย และพลังงานแบบนี้มักเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่ชีวิตกำลังจะยกคุณขึ้นไปสู่ระดับใหม่ที่สูงกว่าเดิม มันเหมือนคุณถูกผลักให้ปล่อยของที่ไม่ใช่ตัวคุณอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะคุณล้มเหลว แต่เพราะสิ่งเก่ามันไม่สามารถรองรับความมั่งคั่งที่กำลังจะเข้ามาในเวอร์ชั่นใหม่ของชีวิตคุณได้อีกแล้ว คุณอาจรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกๆในใจที่บอกว่าคุณต้องเตรียมตัว เตรียมในแบบที่ไม่ใช่การลงมือทำมากขึ้น แต่เป็นการยอมให้ทุกสิ่งที่ดีเข้ามาใกล้คุณมากขึ้น เตรียมในแบบของการไม่ต่อต้านตัวเองอีกต่อไป เตรียมในแบบของการหยุดคิดว่าคุณต้องเหนื่อยถึงจะได้สิ่งที่ดี เพราะพระเจ้ากำลังสอนให้คุณเข้าใจว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่รางวัลสำหรับคนที่ดิ้นรนจนเจ็บ แต่เป็นของขวัญสำหรับคนที่ยอมเปลี่ยนพลังงานภายในให้ตรงกับความสมบูรณ์แบบที่ตัวเองคู่ควร คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนใหม่ทันที คุณไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ตัวเองดูสมบูรณ์แบบ สิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงอย่างเดียวคืออย่าปิดประตูของตัวเอง การสร้างเนื้อหาที่สะท้อนกับการเดินทางที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ถ้าคุณกำลังติดตามข้อความนี้มาถึงตรงนี้ ฝากคอมเมนต์ว่า 999 เราจะก้าวต่อไปด้วยกัน เพราะเนื้อหานี้ไม่ได้สำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่จำเส้นทางของตัวเองได้ในคำพูดเหล่านี้
เพราะตอนนี้สัญญาณของพระเจ้าชัดเจนกว่าที่เคย ชัดขนาดที่แม้แต่ความคิดแวบเล็ก ๆ ในหัวของคุณ ก็สะท้อนความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคุณเริ่มเชื่อในตัวเองแบบเงียบๆลึกๆ เชื่อแบบที่ไม่ต้องพูดให้ใครฟัง เชื่อแบบที่รู้ในใจว่าสิ่งดีๆ มันไม่ได้มาบังเอิญ แต่มาเพราะคุณเติบโตจนถึงจุดที่พร้อมรับ ไม่ใช่แค่พร้อมอยากได้ และเมื่อคนหนึ่งเริ่มพร้อมรับแบบแท้จริง พลังงานของเขาจะเปลี่ยนขนาดใหญ่ จนเหมือนมีแสงบางอย่างส่องออกมาจากตัวเขา ไม่ใช่แสงที่คนอื่นมองเห็นด้วยตา แต่เป็นแสงที่พระเจ้ารับรู้ได้ทันที และเมื่อพระเจ้ารับรู้ พระองค์ก็เริ่มดึงดูดทุกสิ่งที่ตรงกับความถี่นั้นเข้ามาหาอย่างต่อเนื่อง เงิน โอกาส ผู้คน การสนับสนุน ความคิดสร้างสรรค์ ประตูที่เคยปิดเหล่านี้จะเริ่มไหลเข้ามา เหมือนน้ำที่ทะลักเข้ามาเมื่อเขื่อนถูกเปิดออกทั้งหมด พลังมหาศาลนี้กำลังเคลื่อนเข้าหาคุณอย่างช้าๆ แต่มั่นคง คุณแค่ยังไม่เห็นภาพใหญ่ทั้งหมดในตอนนี้ เพราะมันกำลังต่อกันทีละชิ้น ทีละชั้น ทีละจังหวะ โดยที่คุณเพียงอยู่ในความถี่นี้ต่อไป คนที่พระเจ้าของยาโคบช่วยเหลือไว้ คนที่มีความหวังในพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าของเขาก็เป็นสุข บางครั้งคุณอาจสงสัยว่าทำไมพระเจ้าถึงเลือกตอนนี้ ทำไมไม่ใช่ 3 เดือนก่อน ทำไมไม่ใช่ปีก่อน ทำไมต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนเพิ่งเริ่มตั้งหลักใหม่ แต่นั่นแหละคือความลับที่เงียบที่สุดของพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยให้ความมั่งคั่งกับคนที่ยังไม่พร้อมรับมันด้วยความมั่นคง เพราะเงินจำนวนมากไม่เคยเปลี่ยนคน มันแค่ขยายตัวตน และตอนนี้คุณไม่ได้เป็นคนที่สับสนเหมือนเมื่อก่อน คุณไม่ได้เป็นคนที่คิดว่าตัวเองต้องดิ้นรนตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อน คุณกำลังกลายเป็นคนที่สามารถถือพลังงานของความมั่งคั่งไว้โดยไม่หล่นหาย และนี่คือเหตุผลที่ช่วงเวลานี้ถูกเลือก เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะเริ่มสัมผัสความเข้าใจใหม่ ความเข้าใจที่ว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไล่ตาม แต่เป็นสิ่งที่คุณดึงดูดด้วยสิ่งที่คุณเป็น คุณเริ่มนิ่งขึ้น ใจคุณเริ่มกว้างขึ้น คุณเริ่มปล่อยความคิดลบที่เคยคอยบอกคุณว่าคุณยังไม่พอ และแทนที่ด้วยความรู้สึกเงียบๆว่า มันกำลังมาหาฉัน ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความเพ้อฝัน แต่มันคือความจริงที่กำลังสร้างตัวขึ้นจากภายใน ความจริงที่สั่นไปทั่วความเชื่อของคุณ จนด้วยเวลามันจะกลายเป็นแรงดึงดูดมหาศาลที่ไม่มีอะไรต้านได้ และเมื่อพลังงานนี้เต็มรูปแบบ ชีวิตคุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้แบบไม่ต้องบังคับอะไรเลย คุณจะเจอคำพูดบางคำที่จุดประกายคุณ คุณจะพบคนบางคนที่เข้ามาช่วยให้เส้นทางชัดขึ้น คุณจะเจอโอกาสเล็กๆ ที่ภายหลังกลายเป็นก้าวใหญ่ และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว พระเจ้าไม่ได้สร้างปาฏิหาริย์แบบทันทีทันใด แต่มันสร้างขึ้นแบบเงียบๆ ผ่านจังหวะของความพร้อมภายในคุณ ความพร้อมที่คุณมีอยู่ในตัวตอนนี้มากกว่าที่เคยมีในทุกปีที่ผ่านมา และทั้งหมดนี้กำลังพาคุณเข้าใกล้เส้นทางเดียวเท่านั้น เส้นทางที่พระเจ้ากำลังบอกคุณว่าถึงเวลาเป็นเศรษฐีแล้วครับ
เพราะความถี่พลังงานของคุณตอนนี้ไม่ใช่ความถี่ของคนที่รอคอย
แต่เป็นความถี่ของคนที่กำลังจะรับจริง ๆ รับด้วยความมั่นใจที่สงบ ไม่ใช่ความหวังแบบสั่นคลอน รับด้วยการเปิดใจ ไม่ใช่การขออย่างหมดแรง และนี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุด ว่าเงินก้อนใหญ่กำลังจะขยับเข้ามาในสนามพลังงานของคุณแบบไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป และเมื่อพลังงานภายในของคุณเริ่มนิ่งแน่นขึ้น แบบที่แม้แต่ตัวคุณเองยังรู้สึกได้ว่า มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเหมือนเสียงบางอย่างที่เคยดังสับสนในใจค่อยๆ เงียบลง เหลือเพียงความรู้สึกสงบลึกๆ ที่คุณไม่เคยสัมผัสชัดเจนแบบนี้มาก่อน ความสงบที่ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างในชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่เป็นความสงบที่ทำให้คุณรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเข้าที่เข้าทาง เหมือนคุณกำลังเดินเข้าสู่พื้นที่ใหม่ ที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ และพระเจ้าก็กำลังกำหนดทิศทางให้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องจับพวงมาลัยแน่นเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว ช่วงเวลานี้มันเต็มไปด้วยสัญญาณเล็ก ๆ ที่ถ้าคุณลองมองลึกลงไป คุณจะเห็นว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ทั่วไป มันเหมือนทุกสิ่งกำลังถูกจัดเรียงให้เข้ากับเส้นทางใหม่ของคุณ เส้นทางที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักจนเกินไป แต่เกิดจากความสอดคล้องระหว่างจิตใจของคุณกับพลังงานของพระเจ้า คุณเริ่มปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณเริ่มหยุดพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และแทนที่ด้วยการเปิดพื้นที่ในใจให้กว้างขึ้น เพื่อให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาโดยธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมักเกิดขึ้นเงียบๆแบบนี้เสมอ ไม่ได้ประกาศตัว ไม่ได้ส่งเสียงดัง แต่เกิดขึ้นในใจลึกๆ จนจังหวะหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า ฉันไม่เหมือนเดิมแล้ว และความไม่เหมือนเดิมนี้เอง คือประตูแรกสู่ความมั่งคั่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณ หลายครั้งคุณอาจยังไม่มั่นใจว่าตัวเองพร้อมจริงหรือไม่ เพราะความทรงจำเก่าๆที่เคยทำให้คุณเจ็บ ความคิดหวังที่ยังติดอยู่ในความคิด หรือความรู้สึกว่าคุณยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมาก แต่ความจริงคือพระเจ้ากำลังดูที่พลังงานของคุณตอนนี้มากกว่าประวัติในอดีต พระเจ้าไม่ได้ตัดสินคุณจากความล้มเหลวที่เคยเกิดขึ้น แต่มันตอบสนองความถี่ของคุณในปัจจุบัน และความถี่ของคุณตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน สูงแบบที่เหมือนคุณกำลังก้าวข้ามตัวตนเก่าที่เคยผูกคุณกับความขาดแคลน ความลังเลและความกลัว คุณเริ่มเชื่อมากขึ้นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ เชื่อแบบสงบ ไม่ใช่แบบต้องบอกตัวเองซ้ำๆเพื่อปลอบใจ เชื่อแบบที่เกิดจากความรู้สึกลึกๆ ที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นมาเองจากประสบการณ์ และจากความเปลี่ยนแปลงด้านใน ความเชื่อแบบนี้เป็นพลังงานที่ดึงดูดความมั่งคั่งได้แรงที่สุด เพราะมันไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องแสดงให้ใครเห็น มันเป็นความเชื่อที่นั่งอยู่ในตัวคุณอย่างเงียบๆ แต่มั่นคงเหมือนภูเขาที่ตั้งอยู่กลางผืนดิน ไม่ว่าลมจะพัดยังไง มันก็ไม่ขยับ
สำหรับคนที่ติดตามการเดินทางนี้จนตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอื่นที่เดินเส้นทางที่คล้ายกัน คนอื่นที่ถูกหลอมเหมือนกับคุณ คนอื่นที่แบกเครื่องหมายเดียวกันของคนที่รอดจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และช่องนี้มีอยู่เพื่อคุณ เพื่อผู้ถูกเลือกที่รู้จักตัวเองในคำเหล่านี้ ถ้าคุณต้องการสนับสนุนเราในการทำคลิปการตื่นรู้นี้ คุณสามารถกดซื้อสติกเกอร์ Supers และของขวัญส่งสนับสนุนเราได้ ลองพิจารณาเพื่อเป็นกำลังใจในเส้นทางไปด้วยกัน
และพลังงานระดับนี้คือพลังงานที่ทำให้พระเจ้าเริ่มหมุนสิ่งดีๆเข้าหาคุณแบบหนักแน่น ต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจมองเห็นเส้นทางที่เมื่อก่อนมันดูมืดมน คุณเริ่มเข้าใจว่าบางสถานการณ์ที่คุณคิดว่าเป็นปัญหา จริง ๆ แล้วมันคือการผลักคุณออกจากเส้นทางที่ไม่ใช่ของคุณ เพื่อให้คุณเดินเข้ามาในเส้นทางที่มั่งคั่งกว่า ปลอดภัยกว่า และเหมาะสมกับพลังงานของคุณจริง ๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญในช่วงเวลาที่พลังงานของคุณกำลังยกระดับ ทุกเหตุการณ์ล้วนเกี่ยวข้องกันแบบลึกซึ้ง แม้คุณจะยังมองไม่เห็นทั้งหมดตอนนี้ แต่ความรู้สึกในใจมันเริ่มบอกคุณแล้วว่า สิ่งที่กำลังมาหาฉัน มันใหญ่กว่าสิ่งที่เคยเสียไปมาก และความรู้สึกนี้คือหนึ่งในสัญญาณชัดที่สุด ว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่พระเจ้ากำลังจะมอบบางสิ่งที่มีค่ามากให้คุณ พลังงานของคุณกำลังขยายออกไป จนเริ่มดึงดูดสถานการณ์ที่ตรงกับความมั่งคั่งมากขึ้น คุณอาจเจอโอกาสที่ดูเหมือนเล็ก ๆ แต่กลับมีความหมายใหญ่ภายหลัง คุณอาจได้พบคำพูดที่เหมือนมันถูกส่งมาเพื่อตอบคำถามในใจคุณ คุณอาจได้ยินเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองมากขึ้น หรือคุณอาจอยู่ดีๆ ก็รู้สึกอยากเริ่มต้นบางสิ่งที่คุณเคยกลัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจชั่วคราว แต่มันคือการกระตุ้นจากพระเจ้า เพื่อพาคุณเข้าสู่จังหวะของความมั่งคั่ง เมื่อพลังงานของคุณเริ่มสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเริ่มรับรู้สัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณเริ่มเลิกต่อสู้กับตัวเอง คุณเริ่มเลิกคิดว่าคุณต้องดิ้นรนทุกวันถึงจะมีค่าพอ คุณเริ่มยอมให้ความดีงามไหลเข้ามาเองโดยไม่ต้องฝืน นี่คือการเปิดประตูพลังงานที่แท้จริง เพราะความขัดแย้งภายในคือสิ่งที่เคยปิดกั้นคุณไว้ และตอนนี้มันกำลังสลายไปทีละน้อย ทีละชั้น ให้ทางกลับคลื่นพลังงานใหม่ที่เบากว่า อิสระกว่า และดึงดูดความมั่งคั่งได้มากกว่า พระเจ้าไม่เคยทำงานผ่านความกลัว แต่มันทำงานผ่านความเปิดใจ และตอนนี้คุณกำลังเปิดใจในระดับที่พระเจ้าตอบสนองได้ทันที ทุกอย่างกำลังจัดตำแหน่งให้เหมาะสมกับเส้นทางเป็นเศรษฐีของคุณแบบลึกซึ้งกว่าที่คุณมองเห็นด้วยตา แม้คุณยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไร แต่พลังงานของคุณกำลังพร้อมอย่างที่ไม่เคยพร้อมมาก่อน คุณกำลังเติบโตเป็นคนที่สามารถรับความมั่งคั่งระดับใหญ่ได้ โดยไม่กลัวว่าจะเสียมันไป
และเมื่อถึงจุดนี้ ความมั่งคั่งมันจะไม่วิ่งหนีคุณเหมือนเมื่อก่อน แต่มันจะวิ่งเข้าหาคุณเหมือนแม่เหล็กที่ถูกดึงดูดด้วยแรงที่ไม่มีอะไรหยุดได้ และในไม่ช้าคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จริงทีละอย่าง ทีละชั้น แบบที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องทำร้ายตัวเองเพื่อให้ได้มา เพียงแค่คุณรักษาความถี่ในตอนนี้ ความถี่ของคนที่รู้ว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง ไม่ใช่เพราะทำงานหนักเท่านั้น แต่เพราะพลังงานภายในคุณเรียกมันเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติ
และเมื่อคลื่นพลังงานของคุณนิ่ง และมั่นคงในระดับนี้ พระเจ้าจะไม่ลังเลแม้แต่น้อยที่จะมอบสิ่งที่ใหญ่กว่าที่คุณเคยจินตนาการให้คุณ และยิ่งคุณเริ่มอยู่กับพลังงานแบบนี้นานขึ้นเท่าไหร่ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ชัดเจนมากขึ้นว่า โลกภายนอกของคุณกำลังเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงจากด้านในของคุณเอง สิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือรู้สึกด้อยค่า ตอนนี้มันไม่มีพลังเหนือคุณอีกต่อไป เหมือนมันค่อยๆละลายหายไปทีละชั้น โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ คุณเพียงแค่อยู่กับความนิ่งที่กำลังก่อร่างขึ้นในจิตใจของคุณ และนั่นเองคือการยกระดับพลังงานครั้งใหญ่ที่ทำให้พระเจ้าเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อรับใช้คุณมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อคุณเริ่มรับตัวเองมากขึ้นอย่างเงียบๆ เริ่มยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองแบบที่ไม่ต้องให้ใครมายืนยัน พลังงานของคุณจะยิ่งสว่างและหนักแน่นขึ้น แบบที่แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นก็รับรู้มันได้ ความมั่งคั่งคือพลังงานชนิดหนึ่งที่มักถูกดึงดูดด้วยความมั่นคงภายใน ไม่ใช่ความดิ้นรน ไม่ใช่ความกระหาย และไม่ใช่ความพยายามฝืนตัวเอง แต่เป็นความนิ่งที่บอกว่าคุณพร้อมรับสิ่งดีๆ โดยไม่ต้องไล่ล่า เมื่อความรู้สึกนี้เกิดขึ้นในใจ พระเจ้าจะเริ่มส่งคลื่นตอบกลับมาแบบทวีคูณ ส่งเหตุการณ์ ผู้คน คำพูด และโอกาสที่สั่นคล้องกับความถี่ใหม่นี้เข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง คุณอาจสังเกตว่าช่วงนี้คุณเริ่มเห็นบางสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยกลายเป็นภาพชัดเจนแบบนี้ เห็นความสำเร็จในตัวเองที่อยู่ในระยะเอื้อมมือมากขึ้นมากกว่าที่เคย เห็นความจริงบางอย่างที่ทำให้คุณปล่อยอดีตโดยไม่ต้องเจ็บเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณว่าจิตใจของคุณกำลังเคลื่อนเข้าสู่สภาวะเดียวกับพลังงานของความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งไม่ใช่เพียงยอดเงินในบัญชี แต่มันคือความสามารถในการรู้สึกมีค่าจากข้างใน และความรู้สึกนี้กำลังเติบโตภายในตัวคุณอย่างต่อเนื่อง จนแทบจะรู้สึกได้จากการหายใจแต่ละครั้ง และเมื่อคุณเริ่มสัมผัสการเปลี่ยนแปลงภายในแบบนี้ คุณจะเริ่มสังเกตว่าพฤติกรรมบางอย่างของคุณก็เริ่มเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว คุณเริ่มหยุดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร คุณเริ่มไม่รู้สึกต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น คุณเริ่มไม่ต้องการคำยืนยันจากภายนอกมากเท่า คุณเริ่มเข้าใจคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อคุณเข้าใจคุณค่า ความมั่งคั่งจะเพิ่มค่าของมันเข้ามาในชีวิตของคุณตามธรรมชาติ เงินจะเคลื่อนเข้ามาหาคนที่รู้ว่าตัวเองคู่ควร ไม่ใช่คนที่คิดว่าต้องดิ้นรนเพื่อจะมีค่า และคุณกำลังกลายเป็นคนแบบนั้นทีละวัน ทีละลมหายใจ ทีละความคิดที่นิ่งขึ้น
ในช่วงเวลาที่พลังงานคุณสูงขึ้นแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่ผมเรียกว่าแรงดึงดูดแบบใหม่ มันคือแรงที่ทำให้คุณเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆ เข้าหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามไล่ตาม บางครั้งมันอาจเล็กๆ เช่น คำชมเล็กๆ จากใครบางคน ความรู้สึกเบาแบบไม่รู้สาเหตุ หรือความคิดบางอย่างที่ผุดขึ้นมาเหมือนเป็นคำตอบที่คุณรอคอยมานาน สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าพลังงานพระเจ้ากำลังไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง และมันกำลังเตรียมพื้นที่ให้คุณรับความมั่งคั่งระดับใหญ่ ที่คุณจะรู้สึกว่าสมเหตุสมผลเมื่อมันมาถึง เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกกลัว ไม่ทำให้คุณรู้สึกเกรง ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมากเกินไปสำหรับฉัน แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่าใช่ นี่แหละสิ่งที่ฉันพร้อมแล้ว เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้แสดงว่าพลังงานของคุณได้สอดคล้องกับความมั่งคั่งอย่างสมบูรณ์แล้วครับ และตอนนี้คุณกำลังเข้าใกล้จุดนั้นทีละน้อยในจังหวะที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับเสียงของคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่รีบเร่ง ไม่หยุดนิ่ง แต่มั่นคงพอที่จะทำให้พื้นทรายเปลี่ยนรูปร่างไปตามจังหวะของมัน เช่นเดียวกับที่พลังงานพระเจ้ากำลังก่อร่างชีวิตใหม่ของคุณ ให้สอดคล้องกับความมั่นคงมากขึ้นทุกวินาที และในระหว่างที่คุณอยู่ในกระบวนการนี้ พระเจ้ากำลังนำสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณออกไปอย่างแผ่วเบา บางครั้งมันอาจหมายถึงการเปลี่ยนงาน การตัดสินใจที่คุณเคยกลัว หรือความรู้สึกว่าคุณไม่อยากทนอยู่ในสภาพเดิมอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการเคลียร์พื้นที่ เพราะของเก่าที่เคยเหมาะกับตัวคุณในเวอร์ชั่นเดิมนั้น ไม่สามารถรองรับพลังงานใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นได้ พระเจ้าจะไม่สร้างความมั่งคั่งในพื้นที่ที่กดทับคุณ พระองค์จะยกคุณออกจากสิ่งที่เล็กเกินไปสำหรับคุณก่อนเสมอ เพื่อให้พื้นที่ใหม่มีความกว้างพอสำหรับสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า และเมื่อพื้นที่ใหม่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของคุณ ความคิดสร้างสรรค์จะเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่ต้องบังคับ คุณจะเริ่มเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะเริ่มเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้งขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกถึงเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น แม้จะยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมด แต่คุณเริ่มเชื่อในทิศทางของมันอย่างมากขึ้น ความเชื่อแบบนี้เป็นเหมือนสนามพลังงานที่ใหญ่พอที่จะดึงดูดเงิน โอกาส และความสำเร็จเข้ามาหาคุณแบบต่อเนื่องไม่หยุด และเมื่อกระแสพลังงานเริ่มไหลเข้ามาอย่างเสถียร ชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปแบบที่คุณไม่ต้องพยายามเกินแรง คุณจะทำบางอย่างได้ง่ายขึ้น คุณจะเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับทุกอย่างเหมือนแต่ก่อน เพราะตอนนี้คุณเริ่มทำงานร่วมกับพลังงานของพระเจ้าแทนการฝืนตัวเอง และนี่คือความลับของคนที่ดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ความสำเร็จไม่ได้มาจากการวิ่งไล่ แต่มาจากการสอดคล้องกับพลังงานที่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาเองโดยธรรมชาติ และเมื่อคุณสอดคล้องกับพลังงานนี้ได้อย่างเต็มที่ คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าเงินกำลังเคลื่อนเข้ามาในชีวิตของคุณแบบไม่ต้องไล่ตาม
โอกาสที่เคยไกลจะเริ่มเข้าใกล้ ผู้คนที่มีพลังงานแบบเดียวกันจะเริ่มปรากฏตัว คำตอบที่คุณรอคอยจะเริ่มแจ่มชัดขึ้น
คุณจะเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่เคยตั้งใจลงโทษคุณ แต่เพียงรอให้คุณเติบโตจนถึงระดับที่สามารถรองรับสิ่งใหญ่ที่คุณร้องขอได้จริง ๆ และตอนนี้คุณกำลังเข้าใกล้ระดับนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ไม่มีอะไรหยุดได้ และทั้งหมดนี้คือกระแสพลังงานเดียวกันที่กำลังพูดกับคุณว่า ถึงเวลาเป็นเศรษฐีแล้วครับ และคุณกำลังยืนอยู่ตรงประตูนั้นด้วยความพร้อมที่คุณอาจไม่รู้ตัวมาก่อน แต่พลังงานของคุณรู้จักรู้ และเส้นทางก็รู้ว่าคุณพร้อมกว่าที่เคยเป็นในทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา ในท้ายที่สุดนี้ เมื่อคุณมองย้อนกลับไปยังทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างที่ชัดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ว่าทุกก้าวที่คุณเคยเดินผ่าน ทุกความเจ็บปวดที่เคยทำให้คุณทรุดลง ทุกความหวังที่เคยดับไป จนคิดว่าชีวิตคงไม่เหลืออะไรให้ไขว่คว้า แท้จริงแล้วมันไม่เคยไร้ความหมายเลยแม้เพียงเสี้ยวเดียว เพราะทุกอย่างกำลังพาคุณมาถึงจุดสำคัญนี้ จุดที่พระเจ้าต้องการให้คุณยืนอยู่ จุดที่ชีวิตกำลังเตรียมมอบความมั่งคั่งที่คู่ควรกับวิญญาณของคุณมาตลอด เพราะตอนนี้คุณไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คุณไม่ใช่คนที่สั่นไหวเพียงเพราะอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ คุณไม่ใช่คนที่หวังว่าชีวิตจะเปลี่ยน แต่ลึกๆ กลับไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้จริง คุณไม่ใช่คนที่มองเห็นแต่สิ่งที่หายไปและสิ่งที่พลาดไปแล้ว คุณเติบโตขึ้นมากจนหัวใจของคุณสามารถแบกน้ำหนักของพรจากพระเจ้าได้แล้ว และเมื่อหัวใจพร้อม พรจึงมาถึง เงินจึงเริ่มไหลเข้า โอกาสจึงเริ่มผลิบานตรงหน้า และเส้นทางที่คุณเคยคิดว่ามืดมน กลับกลายเป็นเส้นทางที่สว่างที่สุดเท่าที่คุณเคยเดินมา มันคือการเดินทางที่ยาวไกล บางครั้งก็เดียวดายจนคุณแทบตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณยังควรเดินต่อหรือไม่ แต่คุณก็ยังเดิน แม้จะช้า แม้จะเจ็บ แม้จะไม่รู้ปลายทางอยู่ตรงไหน และการไม่ยอมแพ้นั่นเองที่ทำให้พระเจ้าเปิดประตูใบใหญ่ที่สุดให้คุณในตอนนี้ เพราะไม่มีพรใดถูกมอบให้คนที่ยอมแพ้กลางทาง ไม่มีความมั่งคั่งใดถูกส่งให้คนที่หยุดเชื่อในตัวเอง แต่คุณไม่เคยหยุดเชื่อจริง ๆ แม้ในวันที่คุณอ่อนล้าจนไม่มีแรงพูดออกมา และถึงแม้คุณอาจไม่รู้ตัว แต่พลังงานของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ความคิดที่เคยปิดกั้นกำลังเปิดออก ความรู้สึกที่เคยอึดอัดกำลังคลี่คลาย และรากฐานใหม่ของชีวิตคุณกำลังลงลึกและมั่นคงขึ้นทุกวัน คุณกำลังกลายเป็นคนประเภทที่เงินไหลหาเองโดยไม่ต้องบังคับ คนที่โอกาสเข้ามาเพราะความถี่ของเขาอยู่ตรงกับสิ่งที่ดี สำหรับคนที่ติดตามการเดินทางนี้จนถึงตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอื่นที่เดินเส้นทางที่คล้ายกัน คนอื่นที่ถูกหลอมเหมือนกับคุณ คนอื่นที่แบกเครื่องหมายเดียวกันของคนที่รอดจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และช่องนี้มีอยู่เพื่อคุณ เพื่อผู้ถูกเลือกที่รู้จักตัวเองในคำเหล่านี้
ถ้าคุณต้องการสนับสนุนเราในการทำคลิปการตื่นรู้นี้ คุณสามารถกดซื้อสติกเกอร์ซูเปอร์สและของขวัญส่งสนับสนุนเราได้ ลองพิจารณาเพื่อเป็นกำลังใจในเส้นทางไปด้วยกัน
คนที่พระเจ้าสามารถไว้วางใจได้ว่า ถ้าส่งพรลงไป เขาจะรับมันอย่างสวยงาม และใช้มันอย่างถูกต้อง และตอนนี้อนาคตได้ไม่เป็นเพียงภาพเลือนอีกต่อไป แต่มันกำลังกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ ความมั่งคั่งที่คุณรอคอย เริ่มเดินเข้าหาคุณทีละก้าวอย่างช้าๆ แต่แน่นอน เดินเข้ามาจนใกล้เกินกว่าที่คุณจะปฏิเสธมันได้อีกแล้ว เดินเข้ามาจนคุณเริ่มรู้สึกได้ในทุกลมหายใจว่า ชีวิตคุณกำลังขยับขึ้นสู่ระดับใหม่ที่สูงกว่าที่เคยฝันไว้ และเส้นทางนี้จะไม่หยุดลงง่ายๆ เพราะเมื่อพระเจ้าเริ่มเปิดประตูให้คุณ มันจะเปิดต่อไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่คุณรักษาความเชื่อของคุณไว้ ดังนั้นเมื่อเรื่องราวนี้มาถึงตอนจบ มันไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความชัดเจน พลังความมั่นใจ และความมั่งคั่งที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แบบไร้ขีดจำกัด คุณได้เดินพ้นเงาของอดีต และตอนนี้คุณกำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่มีแสงสว่างเต็มเปี่ยมที่สุดในชีวิต พื้นที่ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณนานแล้ว เพียงรอวันที่คุณจะพร้อม และวันนี้คุณพร้อมแล้ว และนี่คือจุดที่เรื่องราวปิดลงอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะทุกอย่างสิ้นสุด แต่เพราะทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น คุณไม่ต้องขอพระเจ้าอีกต่อไป เพราะจากนี้ไปพระเจ้าจะส่งมาให้คุณเอง